อย่างพอพี่บอกว่าพูดคำหยาบหรือศัพท์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยพวกอย่างพวกพี่เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับศัพท์ใหม่ๆศัพท์เทคนิคใหม่ๆหลายๆคำ
อืม ก็คือ จะค่อนข้าง create
ค่ะ
ไอ้คำแสลงหรือว่าศัพท์ใหม่มาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างไอ้แซบเวอร์อะไรก็แล้วแต่
แซ่บเวอร์แล้วมันมีอะไรนะจุงเบย
ไอ้จุงเบยนั่นมันอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่
ชิล มีอะไรเพราะว่าส่วนตัวเก็บชราภาพแล้ว
อีกรุ่น ไม่ถ้าจุงเบยเนี่ยไม่เอาไม่ใช่ เพราะจุงเบยนี่มันเป็นศัพท์เพี้ยนศัพท์ที่ไม่
เหมือนพูดสนุกสนุกเนาะ
เหมือนพิมพ์ผิดแล้วก็แบบว่าเห็นเป็นขำๆไปก็เอาตามนั้นเหมือนคนพูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คลัฟ คลับฮัฟอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่
อ่ะ
คำที่จะมีแบบอย่างเช่นนอย
น้อย
พอบอกโอ๊ยรู้สึกวันนี้นอยอ่ะ
น้อย
ทำงานแล้วแทนที่ฉันตั้งใจจะทำอย่างนี้ทำไม่ได้ดังใจนอยจังเลยรู้สึกกังวลพารานอยคิดวิตกกังวลมากเกินไปมันมีคำศัพท์ออกมา
กังวลพารานอยอ่ะ วิตกกังวลแต่มันสั้นดีไงอันนี้ มันเป็นบัญญัติแบบว่า
แล้วพอมันมีเป็นคำออกมาอุ้ยรู้สึกนอย
ค่ะ
แล้วมันจะต่อยอดไปกว่านั้นอีกบางทีไม่พูดไง
น้องน้องน้อง
นอยนอยนอยเห็นไหมมันจะมี create ต่อยอดไปเรื่อยๆไม่เวลาเราสมมติว่าเพื่อนเพื่อนกำลังแบบหงุดหงิดมาแล้วแบบนั่นเราจะล้อเพื่อนไง
น้อยนะเชิงเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นนะ มึงอย่างนี้ใช่ไหม อ่า
เราจะล้อเพื่อนไง
กล้าคิดเนาะ
เราก็จะไม่พูดว่านอยหรือสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
เออ นายนาย
มันก็เสียงพอเราทำท่านี้เสียงที่มันขึ้นมาสมองทุกคนที่เห็นก็คือ
หน่อย
นอยนอยนี่นอยนี่นอยนอย
พี่คะแต่มันต้องอายุรุ่นพวกเราหรือป่ะ
ใช่มันถึงได้บอกว่า
เพราะว่าถ้ารุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้แล้วไง
ใช่ไงมันก็ถึงได้บอกว่ามันศัพท์มันจะต้องเปลี่ยนให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยศัพท์มันจะต้องมีรากของมัน
ไปเรื่อยเรื่อย มันเป็นพรสวรรค์ของคนที่อยู่ในรุ่นนี้ไหมคะแบบว่าหมายถึงว่าอาชีพหรือว่าเป็นกระเทยอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคนที่เก่งในเรื่องสรรหาคำศัพท์อ่ะ
ไม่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 ทุกคนก็สามารถเก่งได้เพียงแต่ว่า มันมีอันหนึ่งที่เด็กเผลอพูดออกไปแล้วก็ จริงๆก็ยังไม่ได้คิดก่อนนะที่จะพูดออกไปแต่พอพูดไปแล้วคนก็มาคิดตามอย่างเช่น ทำไมเราอยู่ตรงนี้ เราอาจจะมีตาพิเศษไงเราอาจจะมีความคิดหรือว่าสมองที่
อ่ะ
เราเดินสายกลางเราไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเราไม่ใช่ผู้ชายเราไม่ใช่ผู้หญิงเพราะฉะนั้นพอเรายืนอยู่ตรงกลางเราสามารถที่จะมองกว้างกว่าคนอื่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผู้ชายจะมองผู้หญิงก็เฉพาะ ในสายตาของผู้ชายผู้หญิงจะมองผู้ชายก็เฉพาะสายตาของผู้หญิง
อ่ะ
ผู้หญิงจะดูของก็ในสายตาของผู้หญิงผู้ชายจะซื้อของก็ดูในสายตาของผู้ชาย
เอาอย่างนี้เกิดเป็นทอมก็ดีสิจะได้อยู่ทางสายกลางแล้วแบบ
ก็ไม่แน่เพราะว่าไม่เคยเป็นเราก็อธิบายไม่ได้แต่อย่างเดย์เป็นกระเทยเดย์ก็จะมองในสายตา
เออ ตรงกลางแล้วเราเห็นทั้งสองมุม
ทำ ไมกระเทยแต่งหน้าผู้หญิงได้สวยทำเสื้อผ้าได้ดี
อ่าอืมอืม
ทำเสื้อผ้าไม่ใช่ให้ผู้หญิงอย่างเดียวตัดผมผู้ชายก็ได้ตัดผมให้ ทำผมให้ผู้ชายก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะมองออกว่าผู้ชายคนนี้คนหล่อแบบไหนผู้หญิงคนนี้คนจะสวยแบบไหนเพราะเราใช้สายตามองเป็นกลางเดย์พูดเล่นๆว่า
โอ้จริงใช่
เคยมีใครด่ากระเทยขับรถไหมล่ะ
ไม่มี
บางทีเห็นขับรถโอ้โหปาดไปปาดมาสวิสวาสเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ตัวผู้ไอ้นี่ตัวผู้ขับแน่นอนส่วนขับเกาะเลนไปเนี่ย
นี่พี่พูดอย่างนี้ จะพูด อย่างนี้จะนะ
ผู้ชายขับมาไล่มาข้างหลังตัวเมียนั่นน่ะเดี๋ยวแซงไปเนี่ยตัวเมียขับแน่นอนมีไหมกระเทยเคยโดนด่าไหม
เนี่ยผู้หญิง นี่พูดอย่างนี้รู้เปล่าว่าเกดอยากเป็นกระเทยเลยอะ
เพ
แต่เป็นไม่ได้ใช่ไหม
ราะกระเทยเนี่ยจะใช้ความรวดเร็วตัดสินใจแบบผู้ชายแต่ใช้ความละเอียดรอบคอบแบบผู้หญิงด้วย
อ่ะ ละเอียด นี่พูดเชิญชวนนี่นะโฆษณาชวน
เราไม่ได้อยากให้ใครมาเป็นกระเทยนะ
ไม่แต่ว่าเกดชอบตรงที่แบบ คือพี่ไม่ได้เชิญชวนหรอกแต่พอพูดแล้วแบบฉันอยากเป็นกระเทยอะ
เมื่อเราพูดให้คนอื่นเข้าใจและยอมรับในความเป็นเราไง
มันเห็นภาพแต่ว่าอย่างหนึ่งคือพี่ turn สิ่งทุกอย่างเนี่ยมาเป็นเรื่องกู๊ดพี่ไม่ได้มองว่ากระเทยคือมัชฌิมาปฏิปทานด้วยนะกระเทยทาง
จริงๆก็เป็นสายกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
กล้าพูดแบบว่าคือหมายความว่ากล้าคิดให้ทุกอย่างมันเป็น positive เนี่ยเกดชื่นชมตรงนี้มากเลย
จริงอะชอบเขียนหนังสือได้เคยออกหนังสือมาแล้ว2
จริงๆ
เล่ม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
การเลี้ยงลูก อ้าวมีลูกได้ยังไงและเรื่องของ
ใช่ไหนมดลูกเลยเนี่ย
เรื่องที่ตั้งชื่อไว้ก็คือ แม่ของหนูเป็นผู้ชาย